นับย้อนไปเมื่อ 10 ปีก่อน หลายคนบอกว่าเด็กติดเกมคือเด็กที่เสียอนาคต เสียการเรียน และมองการเล่นเกมเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ในยุคสมัยนี้ มุมมองของคนต่อการเล่นเกมได้เปลี่ยนไป ปัจจุบันการเล่นเกมสามารถหาเงินได้เป็นหลักหมื่น หรือมากกว่านั้น เรื่องราวของเด็กที่เคยถูกตีตราว่าเป็นเด็กติดเกม แต่เขาได้ใช้ความพยายามและความมุ่งมั่นฝึกฝนตนเอง เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น จนกลายเป็นนักกีฬา E-sport ที่มีชื่อเสียง และสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเอง แล้วอะไรกันที่ทำให้เขาสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบาก การเผชิญหน้ากับคำสบประมาท และการดูถูกจากสังคม และนี่คือเรื่องราวในการเดินทางตามหาความฝันของชายที่รู้จักกันในนามว่า QueEn นายณรัช หิรัญวาทิต ชื่อเล่นชื่อเฟิร์ส หรือ QueEn อายุ 20 ปี ปัจจุบันเล่นเกม Valorant สังกัดทีมลิง เฟิร์สได้เล่าให้เราฟังว่าเขาเริ่มเล่นเกมตั้งแต่อายุ 15 ปี โดยเกมแรกที่เริ่มเล่นคือเกม Overwatch
ตอนนั้นผมเริ่มเล่นเกมตอนม.3 ครับ ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมผมก็เลย ขอคุณแม่ซื้อคอมครับ แล้วก็ไปเจอเกมเปิดใหม่ที่ชื่อว่า Overwatch ครับ ก็เลยลองเล่นดูครับ มันก็สนุกดี แล้วก็ตอนนั้นก็ได้แข่งกับเพื่อนๆครับ ได้เล่นกับเพื่อนๆเพื่อความสนุกเนี่ยแหละครับ แล้วก็เล่นไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่า เราไม่ได้ต้องการความสนุกแค่นี้แหละครับ มันต้องการแบบ ความสนุกมากกว่านี้ แล้วก็ความท้าทายมากกว่านี้ครับ
การก้าวเข้ามาสู่การแข่งขันกีฬา e-sport ของเฟิร์สเปิดฉากอย่างสวยงาม โดยได้อันดับที่ 3 ในการแข่งขัน Overwatch Dreamcaster Championship Season 1 แต่เขายังไม่หยุดเพียงแค่นี้ เขาได้เข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ จนได้รับชัยชนะมากมาย และได้เป็นตัวแทนประเทศไปแข่งขันรายการ Overwatch Contenders 2019 Season 1 Pacific ที่ประเทศไต้หวัน และรายการ eSport International Challenge Cup ที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย แต่ใครจะไปรู้ว่าเบื้องหลังภาพความสำเร็จอันเป็นที่น่าจดจำนั้น จะต้องผ่านจุดที่ยากลำบากมาด้วยกันทั้งสิ้น ซึ่งเฟิร์สเองก็เป็นหนึ่งในนั้น
ที่บ้านไม่สนับสนุนเลยครับเรื่องการเล่นเกมครับตั้งแต่ซื้อคอมมาเลยครับก็ตั้งคำถามกันแทบจะทุกคนในครอบครัวเลยครับว่าซื้อมาทำไมซื้อมาเล่นเกมใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยครับ จน ผมก็เล่นไปเรื่อยๆผมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าผมไม่ได้ฟังใครอยู่แล้วก็ เล่นทุกวันนะครับหลังจากเลิกเรียนกลับบ้านมาก็เล่นหรือวันเสาร์อาทิตย์ก็เล่นตั้งแต่ตื่นจนนอนเลยครับจน คุณแม่ต้องมาบอกว่า คือเหมือนติดเกมแล้วนะมันเล่นเยอะไปแล้ว จนมาถึงมีการแข่งขันให้เห็นนะครับว่า เรามันไม่ใช่แค่เด็กติดเกมครับมันคือการพัฒนาของเราในทุกๆวันครับ
เท่านั้นยังไม่พอ เฟิร์สยังต้องเจอกับปัญหาใหญ่ที่ทำให้เขาถึงกับต้องเสียน้ำตา
ช่วงที่แย่ที่สุดของการเป็นนักกีฬา E-sport คือตอนที่ผมอยู่ม.6 ครับ ตอนนั้นมีการแข่งขันเกิดขึ้นในทีมทำให้ผมรู้สึกกดดัน แบบที่ไม่เคยกดดันมาก่อน ประกอบกับตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมกำลังสอบเข้ามหาวิทยาลัยครับ ทำให้ผมไม่มีเวลา จนท้ายที่สุดผมต้องเลย กลายเป็นตัวสำรองครับ
เฟิร์สเล่าว่าการเป็นนักกีฬา e-sport เปลี่ยนชีวิตเขาไปมาก ในตอนแรกเขาอาจเป็นแค่เด็กติดเกมที่เล่นเกมทั้งวันทั้งคืน เล่นเพื่อความสนุก แต่เมื่อกลายเป็นนักกีฬา e-sport เขาต้องกลายเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น โดยจะต้องซ้อมกับทีมอย่างน้อย 6 ชั่วโมงต่อวัน
เริ่มจากการฝึกฝนครับแล้วก็ตั้งใจฝึกแล้วก็แบ่งเวลาครับ การเรียนต้องมาก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกครับแล้วก็ฝึกซ้อมให้เต็มที่แล้วก็สักวันหวังว่าจะเจอกันครับ
เฟิร์สได้แสดงให้เราเห็นถึงความมุ่งมั่นและความพยายาม การมีวินัยในการฝึกซ้อม ตลอดจนความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับ ท้ายที่สุดแล้ว ผลของความพยายามก็กลายเป็นความสำเร็จ จากเด็กที่เคยถูกมองว่าเป็นเด็กติดเกมในวันนั้น ได้กลายมาเป็นนักกีฬา e-sport ในวันนี้ ไม่แน่ว่าคนที่กำลังเล่นเกมอยู่ตอนนี้ อาจจะกลายเป็นนักกีฬา e-sport ที่มีชื่อเสียงในอนาคตก็เป็นได้